วันนี้ตอนเย็นเราเข้าสวนเก็บมะนาวกันครับมะนาวเยอะมากเลยครับ เต็มต้นเลยโมเดลก็มาช่วยเก็บเลยครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็ไปทำกับข้าวกินกันนี่เราจะแกงกะทิกันครับเพื่อนๆครับแกงมะเขือเปราะใส่หมูแล้วเราก็ใส่กะทิด้วยครับเพื่อนๆครับตั้งกระทะพอน้ำมันร้อนดีแล้วเราก็ใส่น้ำพริกแกงลงไปครับแล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูครับรวนสักพักหนึ่งให้เนื้อหมูกับน้ำพริกแกงเนี่ยเข้ากันดีเสร็จแล้วเราก็เติมกะทิลงไปครับเพื่อนๆก็ใส่มะเขือที่เราแช่ในน้ำเกลือแล้วเราก็เอาไปล้างแล้วนะครับแล้วก็มะเขือเนี่ยแช่อยู่ในน้ำเปล่าครับเราก็ใส่ลงไปพร้อมกันเลยเคี่ยวสักพักหนึ่งพอทุกอย่างสุกได้ที่มะเขือเริ่มสุกแล้วเราก็เอาใบโหระพาเนี่ยมาใส่ลงไปเลยครับเพื่อนๆครับปรุงรสตามชอบครับเพื่อนๆเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับเสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟเลยครับเพื่อนๆครับหน้าตาน่ากินมากเลยครับตอนตักเนี่ยโอ้โหกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเลยครับเพื่อนๆ
น้องโม วันนี้ แล้วเรา
แรกก็คิดว่าจะทำหน่อยเดียวครับใช้มะเขือไม่กี่ลูกครับแต่พอทำไปทำมาแล้วได้หนึ่งถ้วยใหญ่ๆเลยครับเพื่อนๆครับแล้วเราก็ขึ้นเมนูต่อไปเลยครับเพื่อนๆครับพีเอฟหมักไก่ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งกระทะให้ร้อนครับใส่น้ำมันค่อนข้างเยอะนิดนึงครับพอน้ำมันร้อนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่ไก่ที่เราหมักไว้เลยครับวันนี้ใช้ไก่เป็นส่วนปีกบนครับเพื่อนๆไฟกลางค่อนแรงครับทอดสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยๆกลับด้านอีกด้านหนึ่งครับเพื่อนๆครับแล้วก็โคเลโคเลให้สุกทั่วครับเพื่อนๆนี้พี่เจี๊ยบ
ใช้ อัน
request มาว่าอย่าให้แห้งเกินไปครับให้สุกข้างนอกกรอบข้างในเอ๊ะยังไง <laughs> ให้ฉ่ำๆครับเพื่อนๆครับก็เลยทอดออกมาเหลืองประมาณนี้ครับคิดว่าน่าจะฉ่ำและข้างในก็คงสุกแล้วครับเพื่อนๆครับหน้าตาไก่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆครับเย็นนี้มากินข้าวพร้อมๆกันครับเห็นแล้วหิวอีกแล้วครับเพื่อนๆ